สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ก่อนอื่นต้องอนุโมทนา กับว่าที่พระฟอร์ดเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นแฟนหนุ่มของคุณแพรรี่ไพรวัลย์นั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่เขามีความตั้งใจจริงที่จะบวช แต่มันก็มีมารผจญอีหลีพี่น้องเอ้ย มันมีคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังกับชีวิตเขาเลย เอาอีหลีบ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่มีส่วนใดๆกับงานของเขาเลย กลับมาคอมเมนต์กระแสะว่า บวชเทื่อนี้แฟนสาวอย่างแพรรี่เนี่ย ซอยกี่แสน เว้าหาสิแตกหยัง เขาอยากซอยจักแสนหรือจักล้าน มันก็เป็นเรื่องของเขา มันเป็นเงินของเขาบ่แม่นเงินของสู ไปซอยเขาจักบาทจังมาถามคือแท้ ได้โอนเงินไปให้อันแพรรี่เขาอยู่ติจังมาถามปาน อื้อหือ ปานผู้หาเงินให้เขาใช้นั่นล่ะ ก็เกินไป บางทีการเป็นแฟนคลับก็เว้าในทางดีๆแหน่ก็ได้บ่จำเป็นที่จะต้องไปเว้ากะแซกกะแนกกะแหนข้อยเว้าก็เว้าเด้อคนแบบเนี้ย เหมือน โอ๊ยเว้าบ่อยากเว้าเลย บ่อยากใช้คำหยาบเนาะคิดไปแล้วบ่อยากใช้คำหยาบ แต่บางทีก็รู้สึกว่าแล้วแพรรี่ก็ออกมาตอบแซ่บช่วยกี่บาทบ่ได้ซอยจักบาทสาระแนทำเพื่อนั่นน่ะ จริงๆ แพรรี่ตอบมาก็แรงนะ แต่ข่อยต่อเติมให้ประมาณว่าเสือก เสือกเรื่องของเขา เสือกอีหลีนั่นล่ะ เสือกอีหลีอ้อหลอ เสือกข้างนอกก็พอฟัง เสือกไปคอมเมนต์ในพื้นที่เขาอีก คนเฮานี่เนาะ คนหนึ่งเขาตั้งใจบวช อีกคนหนึ่งตั้งใจกระแซะ จะแม่นมารเหลือเกิน จะแม่นเนาะ เฒ่าย้อนเกิดโดนตี้เนาะว่าข่อยว่าไปแล้วก็ได้ หาเรื่องหาราวให้แต่เขามาเว้าให้แต่เขามาด่าลางคนก็ด่าฮอดพ่อฮอดแม่ก็จักข่อยก็บ่อยากด่าจั่งซั้นดอกข่อยก็บ่เห็นด้วยดอกคนที่ไปคอมเมนต์ด่าเขาฮอดพ่อฮอดแม่นั่นน่ะข่อยว่าถึงแม้ว่าเราสิบ่พอใจในสิ่งที่ของเขาเว้าแต่เราบ่มีสิทธิ์ไปด่าพ่อด่าแม่เขา อันนี้คือความเป็นจริง กะอย่างว่านั่นล่ะ คนเฮาลางคนมันบ่สามารถที่จะฝืนใจยินดีกับคนอื่นได้ เมื่อเห็นเขาได้ดี เมื่อเห็นเขามีความสุข มันมีความริษยาเขา ตลอดที่ผ่านมาน้องฟอร์ดนี่ก็โดนกะแซะกะแนะกะแหนหลายอย่างหลายแนว แต่ว่า กะบ่ได้มีผลหยังกับชีวิตของเขา แต่จริงๆ ข้อยก็มีความรู้สึกว่าน้องฟอร์ดเขาเองก็พอมีเงิน เขาเองก็เป็นครีเอเตอร์ มีคนติดตามก็เยอะ ยอดวิวการเบิ่งการนั่นการนี่ เขาก็พอมีเงินอยู่ อย่าสิไปดูถูกดูแคลนเขาปานนั้น ส่วนคุณแพรรี่เนี่ย เขาสิอยากอนุโมทนาผลบุญ อยากจะร่วมงาน เท่าใดบาท เท่าใดสตางค์ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา หรือแม้กระทั่งแฟนคลับหลายๆ คนที่ต้องการร่วมอนุโมทนาบุญหรือร่วมซอยงาน ก็เป็นเรื่องของ FC เขาไป เจ้าของนี่มือบ่พายก็บ่จำเป็นต้องเอาตีนลาน้ำ อันใดมันดีก็เว้าย้องเขาให้ได้แหน่ก็ดีคือกัน มื้อมื้อหนึ่งเฮ็ดจิตใจมันเบิกบานบ้าง บ่แม่นหามุมหาแก้วจ้องแต่สิต่อว่าต่อขานแซะกะแนะกะแหนเขา หันมีเวลาหลายขนาดนั้นก็เอาเวลานี่ไปดูแลครอบครัวของเจ้าของ ก็คือบางคนเขาเว้าข้อยนั่นล่ะ ว่ามานั่งเว้าคนอื่นแวบๆๆๆเนี่ย ไปหาเอาเวลาดูแลครอบครัวเจ้าของ ซึ่งข้อยอะได้แยกเวลาไปดูแลครอบครัวข้อยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ข้อยก็ยังมาเสือกเรื่องของชาวบ้านเนาะพี่น้อง เพราะข้อยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่บ่สมควร พอข้อยเห็นในลักษณะแบบนี้ข้อยก็รู้สึกเคืองใจ ข้อยก็ออกมาเว้า ในมุมมองของข้อย ข้อยมองว่าคนคนหนึ่งจะบวชเป็นบุญยิ่งใหญ่นะ สำหรับข้อยนะ แต่การที่มีคนแบบนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขานับถือศาสนาใดเนาะ ก็บ่ได้โทษที่ศาสนาดอก เพราะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี สอนให้เคารพผู้อื่น แต่สิ่งที่เขาประพฤติมา มันคือสันดานของเขานั่นเอง มันบ่ได้เกี่ยวกับศาสนา มันบ่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่ของเขา มันบ่ได้เกี่ยวกับญาติพี่น้องของเขา มันคือสันดานของเขาทั้งนั้น ซึ่งไผคอมเมนต์ก็รับไปเนาะ ชีวิตของเขา เขาอยากเฮ็ดหยังก็ให้เขาเฮ็ดซะเถาะ มันบ่ได้เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่อง มันบ่ได้ค้านสายตาประชาชนอิหยังขนาดนั้น ก็บ่จำเป็นที่จะต้องไปอันนี้อันนั้นเขาเยอะแยะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณแพรรี่เขาก็สึกออกมาโดนแล้ว บ่จำเป็นต้องบวชต้องพะเนียดพะนอดม้วนเข้าไปในทางทิศทางที่มันบ่ดี บางทีก็รู้สึกเป็นมารสังคม เป็นมารศาสนาเหมือนกันนะ คนคอมเมนต์น่ะ เห็นหลายเม้นต์เหมือนกัน ก็บ่เข้าใจว่าในตรรกะความคิดคืออิหยัง แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณแพรรี่เขาสึกออกมา เขาก็ทำงานอยู่โดยตลอด หาเงินอยู่โดยตลอด จำเป็นไหมที่ต้องไปแซะกะแนะกะแหนเขา ถ้าคิดว่าการที่บวชแล้วมันได้เงินได้ทอง หรือกะแนะกะแหนผู้อื่น อยากได้คือเขาก็แล่นไปบวชติล่ะ สิมีคนไหว้ สิมีคนกราบบ่ หั้นคิดว่ามันง่ายก็ไปบวชเอาเอง สิมาอยู่นำทางโลกแล้วมานั่งวิจารณ์คนนั้นคนนี้ ให้เขามีการเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา มันก็บ่โอเคสำหรับมุมมองของข้อยนะ การที่มีเหลือบมีไลมาเกาะติ่งศาสนานี่มันก็พอแฮงแล้ว อย่าพยายามโยงใยเลย เพราะว่าที่ข้อยออกมาเว้าในตอนนี้ เพราะว่าข้อยเห็นหลายคอมเมนต์ มันบ่ได้เป็นแค่คอมเมนต์คนคนเดียว หรือที่ตัวน้องฟอร์ด หรือว่าแพรรี่หยิบยกขึ้นมา แต่มันเห็นหลายๆ อัน เพราะว่าอย่างว่าล่ะ ข้อยก็ติดตามน้องแล้วก็คุณแพรรี่อยู่ ก็เลยมีความรู้สึกว่า บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินไป อย่างการที่เป็นเพศสภาพที่สาม มันก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคล โลกเนี่ยมันเดินไปไกลแล้ว แต่คนบางคนยังหมุนรอบเจ้าของอยู่ ยังยกหางเจ้าของอยู่ ยังว่าเจ้าของนี่ดีกว่าผู้อื่นเขาอยู่ ผู้อื่นนี่ชั่วหมด คนแบบนี้มันก็ยังมี ก็ซ่างมันเถาะ มันป่วยจิต ถ้ามันป่วยแฮงๆก็พามันไปหาหมอซะ ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องนั่นนะ อย่ามาปล่อยให้มากัดแกะระรานคนอื่นเลย เนาะ